สื่อใหญ่อย่างเทเลกราฟนะครับตีข่าวเข้ามาว่า 3 มิดฟิลด์ชื่อดังครับที่เล่นในพรีเมียร์ลีกอยู่แล้ว แล้วก็หลายท่านรู้จักอยู่แล้วนะครับตกเป็นเป้าหมายชัดเจนจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ไม่ใช่ข่าวลือจากสื่อ tier ต่ำๆแล้วนะเพราะว่าระดับเทเลกราฟลงมาเล่นเองเลย นะครับรวมถึงเรื่องราวของคอบบี้เมนูครับเรื่องราวของ Academy ที่มีความเคลื่อนไหวอยู่นะครับแล้วก็เรื่องของมิดฟิลด์วัย 17 ปีที่แมนยูไนเต็ดไม่น่าพลาดน่าจะมีการปิดดีลกันไป เป็นที่เรียบร้อยนะครับเนธันซอผู้สื่อข่าวน้ำดีจาก Daily Mail เป็นคนรายงานข่าวนี้เข้ามาเองด้วยทั้งหมดไปติดตามกันได้ในคลิปวันนี้ครับ สวัสดีครับประเด็นปีศาจแดงนะครับเจอกันในวันพฤหัสที่ 25 กันยายนนะครับวันนี้ข่าวเยอะครับฉะนั้นก็ไปว่ากันที่ข่าวแรกเลย นะครับผมไปข่าวใหญ่สุดเลยนะครับประเด็นแรก ก็คือประเด็นที่ไมค์แมกกราดนะครับนี่คือสื่อ tier 2จากเทเลกราฟเนี่ยรายงานเข้ามานะครับโดยที่ไมค์แมกกราดเนี่ยก็ระบุนะครับว่ามีกองกลาง 3 คนนะครับที่สโมสรในพรีเมียร์ลีกเนี่ยต่างต้องการเซ็นสัญญา ซึ่งแมกกราดเนี่ยก็พูดถึง 2 สโมสรนะครับทั้งแมนยูไนเต็ดแล้วก็แมนซิตี้ด้วยแต่ว่าอย่างที่บอกไปครับมันก็รวมถึงแมนยูไนเต็ดด้วยนั่นแหละ ซึ่งแมกกราดก็บอกนะครับว่า 2 ทีมจากเมืองแมนเชสเตอร์เนี่ยต่างก็ต้องการกองกลางตัวรับหมายเลข 6 นะครับก็มี 3 ชื่อนะครับทั้งอดัมวอลตันคาร์ลอสบาเลบาแล้วก็เอเลียตแอนเดอร์สัน แมนยูไนเต็ดเนี่ยพร้อมเดินหน้าไล่ล่ากองกลางหมายเลข 6 นะครับในช่วงซัมเมอร์ปี 2026 ตำแหน่งสำคัญตรงนี้เนี่ยก็คาดว่าจะกลายเป็นประเด็นหลักในตลาดนักเตะรอบต่อไปอันนี้คือที่ไมค์แมกกราดเขียนนะครับ หลังจากที่ต้องหาตัวแทนในตำแหน่งกองกลางตัวรับที่ยังเป็นปัญหานับตั้งแต่ยุคเอริกเทนฮากซึ่งพลาดคว้าตัวแฟรงกี้เดยองมาเสริมทีมนั่นเอง แมกกราดก็บอกว่ามันไม่บ่อยนะครับที่จะมีตัวเลือกตำแหน่ง กลางต่ำที่ตกเป็นเป้าสนใจ ของทั้งสโมสรในพรีเมียร์ลีกและยุโรปมากมายขนาดนี้ในเวลาเดียวกันครับ เอเลียตแอนเดอร์สันของฟอเรสต์ในวัย 22 ปีนะครับก้าวขึ้นติดทีมชาติอังกฤษแล้วก็ลงสนามในเกมถล่มเอาชนะเซอร์เบียไป 5-0 ที่แทบจะการันตีตั๋วฟุตบอลโลกเขาลงเล่นในตำแหน่งฐานกองกลางของทีมโทมัสทูเคิลนะครับโดยที่ยืนต่ำกว่าเดคลันไรซ์อย่างชัดเจน แล้วก็สามารถจะขับเคลื่อนเกมรุกของอังกฤษได้เมื่อได้บอลครับ ขณะที่อดัมวอลตันของคริสตัลพาเลสเนี่ยถอนตัวจากทีมชุดนั้นของทูเคิลเพราะว่าบาดเจ็บไปแต่ว่าเขาก็มีพัฒนาการที่น่าทึ่งนะครับในรอบ 20 เดือนนับตั้งแต่ย้ายจากแบล็กเบิร์นครับเขาถูกเรียกติดทีมไปยูโรครั้งล่าสุดโดยที่ยังไม่ได้ลงเล่นให้แกเรตเซาเกตนะครับแต่ว่าตอนนี้เขามีโอกาสชัดเจนในการแย่งตำแหน่งลุยฟุตบอลโลกปีหน้าโดยที่บาเลบ้าแล้วก็วอลตันนะครับต่างก็มีอายุ 21 ปีแล้วก็ทั้ง 3 กองกลาง ก็คาดว่าน่าจะถูกหลายสโมสรติดตามฟอร์มฤดูกาลนี้เพื่อประเมินความเหมาะสม ในช่วงซัมเมอร์หน้าครับหรือว่าพูดได้ง่ายก็คือทั้งวอลตัน เอเลียตแอนเดอร์สันแล้วก็บาเลบ้าเนี่ยมีโอกาสที่จะย้ายทีมอยู่นะครับ มาต่อกันที่ข่าวเกี่ยวกับคอบบี้เมนูนะครับซึ่งเมื่อวานในรายการเรื่องต้องคุยเราเล่าไปแล้วนะครับก็เล่าซ้ำอีกรอบหนึ่งเผื่อบางท่านอาจจะพลาดคลิปเรื่องต้องคุยเมื่อช่วงค่ำเมื่อวานนี้ไปนะครับ เป็นรายงานจากสตีเฟนเรลสันครับอีกหนึ่งผู้สื่อข่าวน้ำดี tier 3จาก Manchester Evening News ครับที่ระบุเข้ามาว่า ท่ามกลางความไม่แน่นอนนะครับคอบบี้เมนูแม้ว่าจะหลุดจากตำแหน่งตัวจริงในทีมเนี่ยแต่เขาก็กำลังมุ่งมั่น แย่งตำแหน่งตัวจริงมาในฤดูกาลนี้นะครับโดยที่ Manchester Evening News นำโดยเรลสตันเนี่ยก็รายงานว่าเมนูกำลังทุ่มเทอย่างหนักที่แคริงตันนะครับแล้วก็ทำทุกทางเพื่อสร้างความประทับใจให้กับรูเบน อโมริมที่ได้ท้าทายเขาครับให้เขาเนี่ยพัฒนาตัวเองเพิ่มเติมถ้าอยากจะสอดขึ้นมาเป็นตัวจริงนะครับโดยเข้าใจว่าเมนูเนี่ยถึงขั้นเปลี่ยนเชฟส่วนตัวที่บ้านเพื่อยกระดับฟอร์มการเล่นอีกทั้งยังซ้อมกับโค้ชส่วนตัวในช่วงพักเบรกทีมชาติเมื่อเดือนกันยายนด้วยนะครับ หลังจากคำขอยืมตัวของเมนูแล้วก็ทีมเอเย่นเนี่ยถูกปฏิเสธไป เมนูเองก็มีท่าทีเชิงบวกนะครับเขาตั้งใจพิสูจน์ตัวเองเพื่อกลับมาเป็นตัวจริงของแมนยูไนเต็ดพร้อมทั้งรักษาความฝันที่จะติดทีมชาติอังกฤษไปฟุตบอลโลก 2026 ครับ ซึ่งโทมัสทูเคิลก็บอกว่าเขาจำเป็นต้องมีโอกาสลงเล่นมากขึ้นเพื่ออยู่ในแผนการทำทีมและการได้ไปฟุตบอลโลกก็คือแรงผลักดันสำคัญสำหรับเมนูในตอนนี้นะครับ ต่อจากเรื่องของเมนูครับก็ไปต่อกันที่ข่าวอย่างเป็นทางการนะครับสโมสรเนี่ยได้มีการประกาศว่าสตีเฟนทอพีนะครับซึ่งเป็น โค้ช Academy จากเบรนท์ฟอร์ดนะครับก็ได้เริ่มเข้ามาทำงานแทนนิคค็อกซ์ในฐานะผู้อำนวยการ Academy ของแมนยูไนเต็ดเพื่อดูแลทุกด้านของระบบพัฒนานักเตะเยาวชนของสโมสรเป็นวันแรกแล้วนะครับหลังจากที่นิคค็อกซ์เนี่ยได้ดูแลงานแล้วก็ส่งต่อกันจนเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับซึ่งในคืนเดียวกันเนี่ย ก็มีปรากฏภาพจากไซมอนสโตนนะครับ tier 1จาก BBC นะครับซึ่งไซมอนสโตนเนี่ย ก็ได้รายงานเข้ามาว่าเจสันวิลค็อกซ์นะครับแล้วก็รวมถึงสตีเฟนทอพีเนี่ยนะฮะได้ไปเยี่ยมชมเกมชุด U21 ที่เปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับแล้วก็เจอกับแอตเลติกบิลเบาในรายการ Premier League International Cup 2025-2026 นะครับซึ่งแมนยูไนเต็ดเนี่ยก็ ถูกบิลเบาขึ้นนำก่อนแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยนะครับแมนยูไนเต็ดก็แซงกลับมาเอาชนะ 2-1 ในท้ายที่สุดนะครับก็เท่ากับว่าพักนี้เนี่ย ในส่วนของ ทีมชุดเล็กของแมนยูไนเต็ดเนี่ยทำผลงานได้ดี นะครับในรายของสตีฟทอพีเนี่ย จุดสำคัญนะครับทุกท่านอาจจะมีการตั้งคำถามว่าเฮ้ยเอา ผอ. Academy Brentford มามันจะดีเหรอพวกเราคือแมนยูไนเต็ดนะผมเข้าใจแหละท่านตั้งคำถามผมก็เลยไป search ข้อมูลดูครับ ปรากฏว่าสตีเฟนทอร์พีเนี่ย ก่อนที่จะมาเป็นผอ. Academy Brentford เนี่ยเขาเคยเป็น Head Coach Academy นะครับ ใช้คำว่าเป็นหัวหน้าโค้ช Academy แล้วกันของแมนซิตี้ แล้วก็เคยเป็น ผู้จัดการทีมเยาวชนของลิเวอร์พูลมาก่อน ฉะนั้นเขามีความ เชี่ยวชาญกับงานนี้พอสมควรครับแล้วก็มีประสบการณ์การทำเยาวชนของแมนซิตี้และก็ลิเวอร์พูลมาแล้ว ซึ่งถ้าฟังแบบนี้ก็คงจะรู้สึกโอเคกันมากขึ้นเนาะกับสตีเฟนทอร์พีแต่อันนี้ก็ไม่ได้มานั่งอวยกันถ้าสมมติว่าดีไม่ดีอย่างไรคงต้องรอดูผลงานของเด็กๆ Academy อีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าอย่าลืมอีกจุดหนึ่ง เจสันวิลค็อกซ์เนี่ยถ้าทุกท่านตามช่องผมเนี่ยมาตลอดผมจะบอกว่าในตำแหน่งผอ.กีฬาเนี่ยผมก็ตั้งคำถามพอสมควรแต่ถ้าเป็นเรื่องเยาวชนเรื่องของการพัฒนาเด็กเนี่ยอันนี้เป็นจุดเด่นของวิลค็อกซ์ตั้งแต่อยู่แมนซิตี้ละอันนี้ก็ต้องให้ความแฟร์กับเขาตรงนี้นะครับ อ่ะก่อนจะไปว่ากันที่ข่าวต่อๆไป นะครับยังไงฝากผู้สนับสนุนไว้ก่อนนิดนึง นะครับฝากไว้นะครับกับทาง ผลิตภัณฑ์ขนมทอดกรอบราไก่ย่างรสข้าวมันไก่ครับเหมือนเราเนี่ยพกข้าวมันไก่ติดตัวตลอดนะครับตัวขนมก็จะมีกลิ่นของน้ำซุปขิงแล้วก็เต้าเจี้ยวถ้ากินแค่ตัวขนมก็จะเหมือนได้กินข้าวมันไก่ต้มนะครับจิ้มน้ำจิ้มด้วยก็จะเหมือนได้กินข้าวมันไก่ทอดอร่อยทั้ง2แบบครับหาซื้อได้นะครับที่ Shopee Lazada ที่ BKY Official Store TikTok Shop ทางตรามือ Official นะครับแล้วก็เช่นกันที่ Gourmet Market Top Foodland Villa Market แล้วก็ร้านสะดวกซื้อ Jiffy ครับฝากไว้กับผลิตภัณฑ์ขนมทอดกรอบตราไก่ย่างรสข้าวมันไก่นะครับฝากไว้กับเครื่องเล็มขนน้องชายไข่กรูมมิ่งครับยอดขายอันดับหนึ่งของไทยหมดปัญหาขนรุงรังด้วยนวัตกรรม SafeTech ครับปลอดภัยไม่บาดไม่คันขนขึ้นใหม่ไม่เป็นต่อครับให้คุณได้สามารถมั่นใจไปกับไข่กรูมมิ่งนะครับแล้วก็ฝากไว้กับทาง Suzuki Fronx ครับ Get ready for the new icon ครับสิทธิพิเศษเฉพาะคุณนะครับรับฟรีบัตรน้ำมัน 3,000 บาทนะครับสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนภายในวันที่ 24 กันยายนนะครับแล้วก็รับรถภายใน 30 พฤศจิกายนสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับ Go with you by SUZUKI ทุกประตูสู่ชัยชนะขับเคลื่อนไปกับ Suzuki นะครับยังไงฝากไว้กับ Suzuki แล้วก็วันนี้จะมีงานเปิดตัว Suzuki Fronx ด้วยนะครับที่3ย่านมิตรทาวน์เดี๋ยวผมแล้วก็พี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะครับอินฟลูทำช่องปีศาจแดงของเราหลายๆท่านเนี่ยนะครับก็จะไปร่วมงานด้วยนะครับก็ ติดตามได้นะครับกับการเปิดตัว All New Suzuki Fronx นะครับวันนี้แหละนะฮะเอาละ ไปต่อกันที่เรื่องราวต่อไปนะครับหลังจากที่ผ่านเรื่องของ Academy มาแล้วผมพาดหัวไว้นะครับว่ามีรายงานเกี่ยวกับการ เซ็นสัญญานะครับใช้คำว่าบรรลุข้อตกลงเบื้องต้นแล้วกันใช้คำว่าเซ็นยังไม่ได้ขออภัย กับมิดฟิลด์วัย 17 ปีครับและมิดฟิลด์คนนี้เนี่ยนะครับเขามีชื่อว่าคริสเตียนโอรอสโคครับ เป็นรายงานจากซินโบเลตาสื่อท้องถิ่นจากโคลัมเบียครับแล้วก็มีระบุเข้ามาว่า มีการบรรลุข้อตกลงเบื้องต้นนะครับให้คริสเตียนโอโรสโกวัยเพียงแค่ 17 ปี กลายเป็นนักเตะใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยที่กองกลางตัวรับของสโมสรฟอร์ตาเลซา CEIF และเป็นกัปตันทีมชาติโคลัมเบียรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีจะสามารถย้ายทีมได้ในปีหน้านะครับเมื่อเขามีอายุครบ 18 ปีครับและทางเปเป้เซรานะครับซึ่งเป็นผู้สื่อข่าวเนี่ยก็ยังบอกว่าข้อตกลงนี้เนี่ยถือว่าเป็นการปิดดีลร่วมกับสโมสรโรโฮ FC ซึ่งจุดนี้นะครับทางทีมงานทีมข่าวของเราเนี่ยก็มีความสงสัยเล็กน้อยพอไปเช็คเนี่ย ก็พบว่านี่เป็นสโมสรที่ต้นสังกัดก่อนหน้าก็คือ Fortaleza CEIF ของ Orozco เนี่ยนะครับ ทีนี้มันยังมีความไม่แน่ใจว่ามันจะต้องมีการปิดดีลร่วมหรือว่าเป็นเจ้าของร่วมอะไรหรือเปล่าแต่ก็ถือว่ารายงานบอกว่าปิดดีลได้สำเร็จก็เป็นที่เรียบร้อย นะครับทีนี้ข่าวนี้เนี่ยทางฝั่งของเนธันซอลนะครับซึ่งเป็น สายข่าวจาก Daily Mail นะครับก็รายงานข่าวนี้เข้ามาเหมือนกัน เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย ตลาดซัมเมอร์เนี่ยนะครับเนธันซอลก็ถือว่าเป็นผู้สื่อข่าวน้ำดีคนหนึ่งนะครับซึ่งก็อย่างที่ทุกท่านได้เห็นไปนี่แหละนะครับว่าเนธันซอลก็มีการ รีทวิตข่าวนี้ด้วย นะครับในด้านบนสุดนี่แหละนะครับฉะนั้นก็หมายความว่าข่าวของทางเซราเนี่ยก็มีมูลอยู่นะครับไม่ใช่สื่อ no name มารายงานอย่างเดียว นะครับฉะนั้นก็มีโอกาสนะครับที่แมนยูไนเต็ดจะดึงเข้ามาอีกคนสำหรับคริสเตียนโอโรสโก นะครับแต่ก็ต้องย้ำอีกทีว่ากว่าจะย้ายทีมเข้ามาได้เนี่ยก็คือในปีหน้า นะครับก็เป็นการปิดดีลร่วมกัน กับทั้งสโมสรโรโฮ FC แล้วก็ทางฟอร์ตาเลซาคือสุดท้ายเนี่ย หลายท่านอาจจะงงแต่ว่าผมสรุปให้ก็คือแมนยูไนเต็ดเซ็นได้นั่นเองนะครับเมื่อเขามีอายุครบ 18 ปีบริบูรณ์แต่อาจจะต้องดีลกันกับหลายส่วนหน่อยนะครับเพราะว่า บางทีมันมีข้อซับซ้อนครับในเรื่องของสัญญานั่นเองนะครับ อ่ะยังไม่ได้หมดแค่คนเดียว นะครับข่าวอีกข่าวหนึ่งมาจากกองบก.ของทางแอฟริกาฟุตนะครับเป็นรายงานเข้ามาว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยเดินหน้าคว้าดาวรุ่งเซเนกัลที่ชื่อมูฮัมเหม็ดดาโบ ซึ่งเนื้อข่าวบอกว่าตามรายงานของแอฟริกาฟุตนะครับมูฮัมเหม็ดดาโบดาวรุ่งพรสวรรค์สูงชาวเซเนกัลและกัปตันทีมชาติรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีก่อนหน้านี้นะครับกัปตันเซเนกัลวัย 7 ปีคนนี้เนี่ย นะครับก็กำลังโชว์ฟอร์ม พยายามพัฒนาฟอร์มตัวเองอยู่ นะครับใน เซเนกัลนี่แหละนะครับและตอนนี้เนี่ยดาโบกำลังใกล้ที่จะบรรลุข้อตกลงย้ายร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ขณะนี้เจ้าตัวเนี่ยอยู่ระหว่างการทดสอบฝีเท้าครับในศูนย์ฝึกเยาวชนของปีศาจแดงแล้วก็สามารถสร้างความประทับใจให้กับผู้บริหารสโมสรด้วยพรสวรรค์และความเป็นผู้ใหญ่เกินวัยครับ ดาโบเนี่ยซ้อมกับทีมเยาวชนที่แคริงตันมาหลายสัปดาห์แล้วเขาว่าแบบนี้นะครับแล้วก็ feedback ภายในเนี่ยออกมาเป็นเชิงบวกนะฮะสตาฟโค้ชของแมนยูไนเต็ดเนี่ยชื่นชมในความครบเครื่องของโมฮัมเหม็ดดาโบทั้งการเข้าสกัดที่มันยอดเยี่ยมนะครับการอ่านเกมความนิ่งการครองบอลความเป็นผู้นำ แล้วก็รวมถึงความขยันไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยแต่อย่างใด นะครับซึ่ง นั่นแหละครับ คุณสมบัติตรงนี้ก็อธิบายถึงความสนใจที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆต่อโปรไฟล์ของเขานะครับ ประธานของ BE Sport Academy นะครับก็กำลังอยู่ในอังกฤษเพื่อเจรจาปิดดีลย้ายทีมกับ Manchester United เมื่อค้นเพิ่มเติมมาก็พบว่า BE Sport Academy เนี่ยเป็นสถาบันที่เป็น partner อย่างเป็นทางการกับทางบาร์เซโลนาด้วยนะครับนั่นแหละครับอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับก็จะมีนี่แหละบาร์เซโลนาอยู่เนี่ยนะครับตรงนี้ นะครับซึ่ง รายงานเนี่ยนะครับก็ระบุเพิ่มเติมว่าบาร์ซ่าก็ยังไม่ยอมเหมือนกันนะเพราะว่าแม้ว่าแมนยูเนี่ยนะครับใกล้จะ ปิด job ได้แล้วนะครับสำหรับโมฮัมเหม็ดดาโบเนี่ย แต่ว่าบาร์ซ่าเนี่ยนะครับก็เคยดึงเอาดาโบคนเนี้ยนะครับไปฝึก1เดือนที่ศูนย์ฝึกลามาเซียเหมือนกันแล้วก็สามารถสร้างความประทับใจ ให้กับทีมงานได้นะครับแต่ว่าถึงอย่างไรก็ตามเนี่ยทางสายข่าวก็รายงานว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยจะเป็นผู้นำนะครับในดีลนี้นะครับสำหรับทาง โมฮัมเหม็ดดาโบนะครับ อีกไม่กี่เดือนก่อนอายุครบ 18 ปีเนี่ยดาโบได้รับความสนใจจากบิ๊กทีมทั่วยุโรปครับซึ่งเมื่อปีก่อนเนี่ยทางกองบก.ของแอฟริกาฟุตเนี่ยก็ได้เขียนบทความปักป้ายเอาไว้เลยนะครับว่าดาโบเป็นหนึ่งใน3เพชรเม็ดงามจากระบบเยาวชนของเซเนกัลที่ควรรู้จัก เขาบอกว่าดาโบถูกยกย่องว่าเป็นกองกลางสมัยใหม่ที่ผสมผสานมันสมองทางแท็กติกเทคนิคที่ประณีตและพละกำลังทางกายภาพครับเขามีความสามารถในการยืนตำแหน่งอย่างยอดเยี่ยมควบคุมจังหวะเกมแล้วก็เจาะแนวรับคู่แข่งด้วยการจ่ายบอลทะลุลายโค้ชที่เคยฝึกสอนเนี่ยนะครับก็ถึงกับบอกเลยนะครับว่าดาโบเนี่ยเป็นนักเตะที่พร้อมแล้วสำหรับระดับสูงสุดครับ ก็บางท่านอาจจะบอกว่าเฮ้ยเด็กนะครับอันนี้เข้าใจ นะครับอาจจะออกมาแป๊กก็ได้แต่ว่าอ่ะอันเนี้ยพูดก่อนเลยว่า คาร์ลอสบาเลบ้าก็เคยเป็นนักเตะโนเนมาก่อนนะครับ <laughs> ฉะนั้นเนี่ย เด็กมันก็อยู่ที่เราพัฒนาแหละครับแล้วก็อยู่ที่เราสุ่มจิ้มถูกตัวหรือเปล่านะครับแค่นั้นเองนะฮะอ่ะก็ต้องมารอดูกัน นะครับว่ามิดฟิลด์วัย 17 ปีคนนี้นะครับแล้วก็เป็นกัปตันเซเนกัล U17 เนี่ยจากที่ซุ่มซ้อมอยู่ในเซเนกัลแล้วก็มาเขาเรียกว่าไงอ่ะทดสอบฝีเท้ากับแมนยูไนเต็ดเนี่ยนะครับสุดท้ายแล้วอนาคตของเขาจะเป็นอย่างไร อ่ะเรื่องเยาวชนยังไม่จบนะครับ มีเรื่องราวที่ริชเฟย์ นะครับผู้สื่อข่าว Tier 3ก็เป็นอีกหนึ่งผู้สื่อข่าวน้ำดีจาก Manchester Evening News รายงานเข้ามาอีกข่าวนะครับริชเฟย์เนี่ยรายงานเข้ามาว่าแมนยูไนเต็ดและแมนซิตี้แย่งกันอีกแล้วครับ เพื่อคว้าตัวเคียร์แม็กมิคีนครับมิดฟิลด์ดาวรุ่งวัยรุ่นของฮาร์ตส์สโมสรในสกอตติชพรีเมียร์ลีกครับซึ่งก็มีรายงานนะครับว่าซิตี้เนี่ยเป็นหนึ่งในหลายสโมสรที่ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการ สำหรับแข้งอายุ 15 ปีคนนี้นะครับซึ่งก็ได้รับความสนใจจากลิเวอร์พูลและก็ไบรตันด้วย ซึ่งตามรายงานของ Edinburgh News ก็ระบุว่าแม็กมิคีนยังไม่ได้ตัดสินใจเรื่องอนาคตนะครับแต่ก็ตระหนักดีถึงความสนใจอย่างมากจากหลายสโมสรในพรีเมียร์ลีกที่ต้องการเซ็นสัญญากับเขานะครับโดยที่แม็กมิคีนเนี่ยได้เดินทางไปแมนเชสเตอร์พร้อมครอบครัวแล้ว โดยได้รับเชิญให้ไปเยี่ยมชมศูนย์ฝึกซ้อมของ City Football Academy แล้วก็สิ่งอำนวยสะดวกต่างๆ โดยที่เขาเนี่ยจะได้รับ ถ้าเลือกย้ายไปที่ซิตี้คุณก็จะได้รับสิ่งเหล่านี้ ได้รับสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ มากมายนะครับ ซึ่งดาวรุ่งสกอตติชรายนี้เนี่ยก็ได้ไปเยี่ยมชมอีก 2 สโมสรในพรีเมียร์ลีกซึ่งไม่ถูกเปิดเผยชื่อนะครับ ท่ามกลางการแข่งขันอย่างดุเดือดเพื่อคว้าตัวเขา โดยที่แมนซิตี้เนี่ยนะครับจะต้องจ่ายค่าชดเชยให้กับฮาร์สเพื่อ ครอบคลุมค่าใช้จ่ายการฝึกซ้อมของนักเตะรายนี้ครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยฮาร์สก็มอบข้อเสนอสัญญาของตัวเองเพื่อพยายามรั้งหนึ่งในดาวรุ่งพรสวรรค์สูงสุดของพวกเขาไว้เช่นกัน แม็กมิคีเนี่ยจะไม่สามารถเซ็นสัญญาอาชีพในสกอตแลนด์จนกว่าจะอายุครบ 16 ปี ในเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้านะครับ แต่ก็สามารถย้ายไปอยู่กับสโมสรในอังกฤษได้ก่อนหน้านั้นในรูปแบบสัญญาทุนการศึกษานะครับ แล้วก็ในวัยเพียงแค่ 15 ปีเนี่ยทางแม็กมิคีนเองเนี่ยนะครับติดทีมชาติสกอตแลนด์ชุด U17 ไปแล้ว แล้วก็ได้รับคำชมมากมายจากผลงานของเขาในหลายระดับ ทั้งกับสโมสรแล้วก็ทีมชาติ ซึ่งล่าสุดเนี่ยเขาได้ลงเล่นให้กับทีมชุด B ของฮาร์สครับ แล้วก็เป็นนักเตะขาประจำในการฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่ภายใต้การคุมทีมของเดเร็กแม็กกินเนสแล้วก็รวมถึงมีส่วนร่วมในเกมอุ่นเครื่องแบบปิดด้วยนะครับ นักเตะดาวรุ่งรายนี้ครับยังต้องตัดสินใจครั้งสำคัญในการเลือกเส้นทางอาชีพต่อไป แม้ว่าการย้ายมาอังกฤษอาจจะดูเหมือนเป็นก้าวที่มันชัดเจนนะครับ แต่ว่าในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมามีนักเตะดาวรุ่งหลายคนที่ก้าวขึ้นจากอะคาเดมี่ของฮาร์ตส์ไปสู่ทีมใหญ่ แม้มิคีนเองก็อาจจะได้โอกาสนั้นเหมือนกันนะครับ เอาล่ะทิ้งท้ายที่เรื่องราวเกี่ยวกับแฮร์รี่เคนไม่รู้ ท่านไหนจะลืมไปหรือยัง ไม่มีใครลืมแฮร์รี่เคนหรอกนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ได้สนใจแล้วนะครับอ่ะท้ายที่สุดเนี่ยเป็น สกู๊ปเข้ามานะครับ แล้วก็เป็นรายงานจากสกอตต์ทรอตเตอร์นะครับ นักเขียนจาก Manchester Evening News เข้ามาแล้วกันทรอตเตอร์เนี่ยก็ระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยอาจจะปิดดีลแฮร์รี่เคนได้ก็ได้นะแม้ว่าวงเล็บว่าตอนนี้หลายท่านอาจจะไม่ได้สนใจแฮร์รี่เคนแล้วก็ตาม นะครับ แต่ว่าอ่ะ แค่เอามาเตือนความจำอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับว่าเคนเนี่ยอาจจะย้ายออกจากบาเยิร์นได้ด้วยค่าตัว 56.8 ล้านปอนด์ ถ้ามีสโมสรใดกระตุ้นเงื่อนไขพิเศษในสัญญาของเขานะครับโดยที่เคนซึ่งยิงไปแล้ว 8 ประตูจาก 4 นัดในซีซั่นนี้ สามารถย้ายทีมได้ด้วยค่าตัวลดลงในซัมเมอร์หน้านะครับถ้าเขายืนยันความต้องการย้ายทีมกับสโมสร ในช่วงตลาดซื้อขายหน้าหนาวนี้ตามรายงานของ เฮนนิงเฟนส์นะครับผู้สื่อข่าวจากบิลครับแล้วก็มีการคาดการณ์กันว่าเคนเนี่ยจะมองหาทางปิดฉากช่วงเวลาของเขาในถิ่น Allianz Arena ในซัมเมอร์หน้าแม้ว่าจะมีสัญญายาวถึงปี 2027 ก็ตามซึ่งเคนก็ยังถูกอ้างนะครับว่ามีความตั้งใจจะกลับสู่พรีเมียร์ลีกหลังเสร็จศึกฟุตบอลโลก 2026 แล้วก็มีการระบุว่าแมนยูไนเต็ดอาจจะเป็นหนึ่งในจุดหมายที่เป็นไปได้มากที่สุดแม้ว่ารูเบน อโมริมอาจจะเสริมแผงแนวรุกของทีมมาแล้วทั้งเชสโก เอมูโมและก็คุนย่าด้วยค่าตัวที่สูงกว่าตัวเลขค่าตัวที่เคนอาจจะมีตลาดก็ตาม ขณะเดียวกันสเปอร์เองก็อาจจะสนใจเหมือนกันนะครับเพราะว่าสเปอร์ก็มีข้อตกลงสิทธิพิเศษในการซื้อคืนก็คือ First Option Agreement ตั้งแต่ตอนที่ปล่อยเคนไปบาเยิร์นในปี 2023 นะครับในตอนนั้นเนี่ยแมนยูไนเต็ดเคยถอนตัวจากการไล่ล่า แฮร์รี่เคนก่อนที่บาเยิร์นจะคว้าตัวไปได้สำเร็จแล้วก็อย่างที่ทราบกันในปี 2023 แมนยูไนเต็ดไปปิดดีลราสมุสฮอยลุนนะครับ ซึ่งก็ขอเสริมเล็กน้อยครับล่าสุดมีการไปสัมภาษณ์โทมัสแฟรงค์ด้วยว่าเคนจะมีโอกาสกลับมาที่สเปอร์หรือเปล่าซึ่งแฟรงค์ก็บอกว่ายินดีต้อนรับแฮร์รี่เคนเสมอ แฮร์รี่เคนกับแมนยูไนเต็ดถ้าถามในมุมผมเนี่ยมันอาจจะณตอนนี้นะครับมันอาจจะเป็นเรื่องที่เหมือนกับรถไฟที่มันผ่านไปละ รถไฟขบวนนี้มันอาจจะผ่านไปแล้วก็ได้นะครับแต่ว่าถึงอย่างไรก็ตาม ฟุตบอลมันก็ไม่มีอะไรแน่นอน และแมนยูไนเต็ดมักจะได้คนที่อยากได้ในช่วงเวลาที่แบบ นักเตะคนนั้นเริ่มอายุเยอะแล้วซะด้วยสินะครับก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงเหมือนกันนะก็คงต้องมารอตามกันต่อไป นะครับประมาณนี้นะครับ เนื้อข่าวที่สำคัญของเราก็คงจะอยู่ที่3มิดฟิลด์ชื่อดังนะครับส่วน ทางมิดฟิลด์ดาวรุ่งนะครับที่ ปิเปเซียร่ารายงานเข้ามาเป็นดาวรุ่งชาวโคลัมเบียเนี่ยเจ้าคริสเตียนโอรอสโคเนี่ยก็น่าจับตามองครับเพราะว่าที่ผ่านมาแมนยูไนเต็ดมีการฟาร์มมิดฟิลด์ เข้ามาในชุดเล็กหลายคนเหมือนกันมันน่าจะเป็นกำลังหลักสำคัญบ้างทีมชุดใหญ่ผมเข้าใจคอมเมนต์หลายท่านนะครับก็อาจจะบอกว่าเสริมทำไมชุดเล็กมากมายชุดใหญ่ยังไม่มีเลยนะครับชุดใหญ่ก็นี่ไง มันก็ต้องระดับเล่นในพรีเมียร์ลีกมาแล้วอะชุดใหญ่เขาเอาอยู่แล้วครับวอลตันบาเลบ้าเอเลตแอนเดอร์สันเนี่ยอันนี้คือชุดใหญ่ รองานใหญ่ นะครับในช่วงซัมเมอร์เขาเสริมอยู่แล้วแต่ว่าก็มีการฟาร์มผู้เล่นชุดเล็กเสริมเอาไว้ด้วยซึ่งวันนี้ไอ้ข่าวจากปิเปเซียร่าที่เนทันซอลเนี่ยรีทวิตมาเนี่ย มันดูมีความไปไกลสุดแล้วนะครับน่าจะไม่มีโอกาสที่จะพลาดหรือว่าพลาดน้อยมากแล้วกันในการจะเซ็นเจ้าคริสเตียนโอรอสโกรายนี้เข้ามานะครับตามที่ได้เล่าในข่าวไปนั่นแหละ โอเคช่วงท้ายนะครับยังไงฝากเอาไว้กับทางโปรโมชั่นดีๆนะครับจากทางไข่นะไม่ว่าจะเป็นทาง ไข่พรีเมอร์นะครับ ก็ เริ่มโปรเด็ดๆเลยนะครับวันนี้เป็นต้นไป นะครับในราคาพิเศษนะครับอยู่ที่ 1,491 บาทนะครับท่านใดสนใจ นะครับก็ไป จับจองเป็นเจ้าของกันได้นะครับไปทำความสะอาดดูแลนะครับน้องชายของเรานี่คือไข่ทริมเมอร์ นะครับก็ลองดูครับก็จะรู้สึกมีความสะอาดแล้วก็มีความมั่นใจมากขึ้นนะแล้วก็ฝากไข่ cleanser ด้วยนะครับผลิตภัณฑ์ความสะอาดน้องชายนะครับแล้วก็ถ้าเป็นแพ็คคู่จะอยู่ที่ 1,666 บาทครับไปจับจองเป็นเจ้าของกันได้นะ โอเคครับประมาณนี้นะครับเราเจอกันใหม่ในโอกาสต่อๆไปครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ